วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดยการท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาลพัฒนากิจการสู่สากล AIS 3G 2100 เร็วชัวร์แรงจริงที่สุดในกรุงเทพฟิล์มกรองแสงลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมอันดับหนึ่งจากประสบการณ์จริงของผู้ใช้รถโทร 024222345
การท่าเรือแห่งประเทศไทย ประตูการค้าหลักของประเทศที่ให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยในระดับสากล พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของประเทศ เชื่อมโยงโครงข่ายการบริการ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการขนส่ง เสริมสร้างความมั่นคงแก่ระบบเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืน การท่าเรือแห่งประเทศไทย ใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล
นี่ซื้อ iPhone 5s กับ AIS วันนี้ รับส่วนลดทันที 7,000 บาท
โอ้โห จริงดิ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เป็นไปได้ดี แค่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ AIS
แล้วถ้าอยากได้ฟรีเลยล่ะ
ก็ย้ายค่ายมา AIS ดี ได้ฟรี Nokia Asha 503
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่าย ยังมีส่วนลดรุ่นอื่นอีกเพียบ ย้ายค่ายเปลี่ยนเครื่องใหม่ ยังไงก็คุ้มที่ AIS Shop และตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการ จาก AIS 3G 2100 ทำไมฟิล์มติดรถยนต์ต้องลามิน่า
ผมวิทย์สิทธิเวคิน ถ้าฟิล์มอเมริกาแท้ๆ ต้องลามิน่าครับ
เอกัญญารัตน์ค่ะ เอชอบลามิน่าเพราะค่ากันร้อนกัน UV เขาเชื่อถือได้ค่ะ
สถาปนิกอย่างผมชอบฟิล์มสวย ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย อย่างลามิน่า
Thailand's sun is so strong. I choose Lamina Films to cool me down.
ขอบคุณทุกความประทับใจกับรางวัลฟิล์มคุณภาพยอดนิยม ทาก้า 4 ปีซ้อนจากประสบการณ์จริงของผู้ใช้รถ ขอบคุณที่เจาะจงลามิน่า
Lamina, the world's number one window film.
โทร 024222345
สวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะ ท่านผู้ฟังคะคุณอรรถยุทธคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้การเมืองมีหลายเรื่องมากที่ต้องจับตาแล้วก็ต้องเข้ามาดูรายละเอียดกันอย่าง ชนิดว่าต้องดูอย่างรายละเอียดกันอย่างชัดเจนให้ชัดเจนก็มีประเด็นที่
ครับ ครับ
ติดตามกันอยู่ที่เป็นไฮไลท์แล้วก็ ติดตามกันทุกวันความคืบหน้าว่าจะไปทางไหนก็คือเรื่องศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ ใช่ ก็คือเรื่องสถานภาพของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
คือเมื่อวานเนี่ยท่านศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพิจารณากันเพื่อดูว่าจะขยายเวลายื่นคำให้การของท่านนายกหรือเปล่า
อืม
ท่านนายกบอกว่าเวลาที่ให้ 15 วัน ซึ่งหมดกำหนดลงไปเมื่อวันที่ 17 ที่ผ่านมา
สิ ค่ะ
มันน้อยเกินไป
อืม
ก็เลยขอขยาย
ยังให้ข้อมูลหลักฐานไม่ครบถ้วน
ใช่ ศาลก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ที่ จะต้องมาชี้แจงก็
ผู้ถูกร้องอะนะ
ในเมื่ออยากต้องการขยายก็ให้ขยายโดยขยายไปถึงวันที่2พฤษภาคมคือขยาย15วันตามที่ต้องการ
ซึ่ง15วันนั้นก็คือนับตั้งแต่หมดไปเมื่อวันที่17ก็นับ18
ใช่ ก็ถือว่าล่วงมาแล้วหลายวันเหมือนกัน นอกจากนี้เนี่ยยังจะเปิดให้มีการไต่สวนพยานหลักฐาน
ค่ะ
ก็คือมีการเปิดนั่งบัลลังก์เลยก็คือเรียกพยานมาด้วยกัน4ปากปากแรกก็คือท่านนายกรัฐมนตรี ปากที่2ก็คือคุณไพบูลย์นิติตะวันผู้ร้อง
ผู้ถูกร้องเนี่ยแหละ ผู้ร้องสวค่ะ
คนที่3คือคุณถวิลเปลี่ยนศรีคือคนที่ถูกโยกย้ายจนเป็นปัญหานี่แหละ
ค่ะ
แล้วคนที่4ก็คือคุณวิเชียรพจน์โพสีคนที่ถูกกล่าวอ้างว่าเข้ามาแทนคุณถวิลเนื่องด้วยเหตุผลต้องการเปิดทาง ให้ทางพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์ขึ้นสู่ตำแหน่งผบ.ตร.ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ศาลรัฐธรรมนูญต้องการให้เห็นชี้ว่า มันมีการย้ายเพื่อเปิดทางย้ายด้วยความไม่ชอบธรรมจริงหรือเปล่าครับ
ค่ะก็มีคำถามนิดนึงหลังจากที่ศาลมีมติออกมาว่าจะเรียกทั้ง4ท่านเนี่ยมาไต่สวนก็มีคำถามว่าเอ๊ะอีกท่านหนึ่งท่านเพรียวพันธ์ดามาพงศ์
ครับ ครับ
ศาลน่าจะเรียกมาหรือเปล่าหรือว่าไม่เกี่ยวข้องบางคนก็บอกว่าตรงนั้นท่านเพรียวพันธ์เนี่ยเป็นคนที่ เกิดมาหลังจากที่
ใช่
กรณีเกิดขึ้นหลังจากที่มีการย้าย
ครับ
ท่านวิเชียรไปแล้วเพราะฉะนั้นเอาคนเดียวก็คือย้ายคุณวิเชียรออกจากตำแหน่งผบ.ตร.
ใช่ ใช่เพื่อมาลงตำแหน่งเลขาธิการสมช.แทนคุณถวิล
ค่ะศาลอาจจะไปถามนะตามที่มีข่าวก่อนหน้านี้ก็คือว่าการย้ายคุณวิเชียรเนี่ยบอกว่าคุณวิเชียรยื่นเงื่อนไข
ใช่
ว่าขอไปลงที่ตำแหน่งเลขาสมช.
ใช่
ศาลอาจจะถามว่าเอ๊ะตกลงคุณตั้งเงื่อนไขจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะอะไร
ใช่เพราะวันนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจำข่าวกันได้เนี่ยคุณวิเชียรจะออกลักษณะหวานอมขมกลืนด้วยซ้ำไปคือ
ค่ะ
ค่อนข้างติดใจว่าตัวเองทำไมต้องถูกย้ายจากตำแหน่งผบ.ตร.แต่ว่าคล้ายๆกับมีแรงบีบมาจากฝ่ายการเมืองจนสุดท้ายคุณวิเชียรก็ต้องยอมแล้วก็ยื่นเงื่อนไขว่าไปตำแหน่งอื่นก็ได้แต่ต้องอยู่ในศักดิ์และฐานะที่เสมอกันซึ่งมันก็นาทีนั้นก็ลงที่ตำแหน่งเลขาสมช.นี่แหละครับ
ค่ะก็ถ้าคุณวิเชียรเนี่ยจากผบ.ตร.ไปเป็นเลขาสมช.แล้วตอนหลังถูกโยกอีกรอบหนึ่งนะ
อีกปีเดียว
อีกปีเดียว
คุณวิเชียรก็ถูกโยกออกไปนั่งเป็นปลัดกระทรวงคมนาคมแล้วตรงนั้นนั่นแหละตำแหน่งเลขาธิการสมช.ก็เปิดแล้วก็ให้คุณภราดรพัฒนาถาบุตรลงมาเสียบในตำแหน่งนี้ครับ
ซึ่งตอนที่คุณภราดรขึ้นเนี่ยก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเหมือนกันบอกว่ามาเพราะว่าใกล้ชิดตระกูลชินวัตรเนี่ยแหละ
ครับ ครับ
ก็เพียงแต่ว่าคุณวิเชียรซึ่งถูกโยกออกจากตำแหน่งเลขาสมช.ไม่ได้โวย
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามทีนี้ในขั้นตอนของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีคำถามว่าเอ๊ะหลังจากศาลขยายเวลาให้นายกยิ่งลักษณ์แล้วก็นัดไต่สวนวันที่6 ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ความเป็นไปได้ที่ศาลจะตัดสินเนี่ยมันน่าจะเป็นช่วงเวลาไหนอะไรยังไง
มันมีความเป็นไปได้ในหลายๆทางคือ ทางแรกก็คือว่าหลังจากมีการรับฟังการไต่สวนพยานเรียบร้อยแล้วเนี่ย ศาลอาจจะนัดฟังคำตัดสินเลย
อืม
เพราะว่าวันที่2เนี่ยศาลได้รับเอกสารทั้งหมดแล้วและวันที่6ก็ได้รับฟังปากคำจากเจ้าตัว แล้วก็พอหลังจากฟังเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยศาลอาจจะมีว่า ดังนั้นเมื่อเรียบร้อยแล้วศาลอาจจะมีนัดฟังคำวินิจฉัยในวันที่เท่าไหร่ก็ว่ากันไป
แต่ยังไงวันที่6ไม่น่าจะมีคำวินิจฉัยอยู่แล้ว
วันที่ 6ไม่น่าที่จะออกมายกเว้นว่าเป็นกรณีที่เหนือความคาดหมายเหมือนกับการยุบ3พรรคการเมืองอันนั้นก็ต้องว่ากันอีกเรื่องแต่ว่าเป็น
ค่ะ เออ
ทางที่เกิดขึ้นน้อยมาก
เป็นไปได้น้อยมากค่ะ
หรือนอกจากนั้นก็คือว่าในวันที่6เนี่ยศาลยังไม่มีอะไรออกมาเลยหลังจากเปิดรับฟังคำไต่สวนเสร็จ ศาลอาจจะใช้การประชุมอีกสักนัดหนึ่ง
อืม
เพื่อบอกว่าเราจะนัดลงมติกันวันไหนดี
เออพิจารณาอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับว่าหลักฐานพร้อมหรือยังเหมาะที่จะลงมติหรือยัง
อืม ค่ะ
ตรงนี้ก็มีทางเป็นไปได้สูงเหมือนกันครับ
ซึ่งกระบวนการวิธีพิจารณาของศาลเนี่ยก็เป็นที่จับตาเหมือนกันว่า
ครับ
บางฝ่ายฝ่ายรัฐบาลอาจจะบอกว่าศาลเร่งรัดหรือเปล่าโอเคว่าหลังจากที่ศาลมีมติว่าขยายเวลาออกไปอีก15วันเนี่ย
ครับ
เรื่องที่ถูกโจมตีว่าจะเร่งรัดเรื่องนี้เป็นพิเศษก็เบาลงไปนิดนึง
ใช่
ก็ต้องไปรอดูอีกทีว่าหลังจากที่ไต่สวนแล้วเนี่ย
ครับ
การพิจารณาที่จะวินิจฉัยเนี่ยจะ
ครับ
อีกกี่วัน
จะเร็วช้าขนาดไหนหลายคนบอกว่าตอนแรกลุ้นว่าศาลรัฐธรรมนูญอาจจะเสร็จก่อนปปชแต่ตอนนี้พอศาลรัฐธรรมนูญทำท่าจะช้าหลายคนมองว่าปปชเรื่องจำนำข้าวจะเสร็จก่อนหรือเปล่า
อืม ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นมากเลยนะคะเท่าที่ดิฉันตรวจสอบดูเนี่ยก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ในเชิงวิเคราะห์บอกว่ามันมี2กรณีเรื่องปปช.กับศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้ที่อยู่ในโฟกัสแล้วบอกว่ามีผลต่อการเมืองข้างหน้าว่า
ครับ ครับ
จะเกิดสุญญากาศไม่สุญญากาศรัฐบาลจะไปต่อไปได้หรือเปล่าเนี่ย ก็มีเสียงบอกว่า ในอีกด้านหนึ่งเขาบอกว่าทางที่ดีเนี่ย น่าจะให้ปปช.พิจารณาก่อน
ครับ
เพราะว่าในทางการเมืองเนี่ยคดีที่ปปช.พิจารณาคือคดีจำนำข้าว
ใช่
ซึ่งค่อนข้างปรากฏ
ใช่
ประจักษ์ต่อสายตาในทุกๆฝ่ายว่ามันมีปัญหาจริงๆแล้วก็เกิดกรณีความไม่ชอบมาพากลจริงๆ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าไปตัดสินกรณีจำนำข้าวก่อนเนี่ยเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเป็นเรื่องที่ใครๆเข้าใจได้ง่าย
ครับ ครับ
เป็นเรื่องที่เห็นผล
อืม
ก็น่าจะเป็นดาบแรกที่ทำให้สั่นสะเทือนรัฐบาลได้แล้วค่อยมาตัดสินกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญอีกที
ครับ ก็คือถ้าเกิดว่ากันจริงๆก็คือว่า ของปปชเนี่ยเป็นเรื่องเนื้อหาแต่ของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเรื่องทางเทคนิคทางกฎหมาย
อืม อ่าใช่
ว่าดังนั้นก็เล่นทางเนื้อหาก่อนถ้าเกิด จะมีการเดินเกมการเมืองก็อาจจะใช้เรื่องเนื้อหาทางการทุจริตไปซะส่วนเรื่องเทคนิคทางกฎหมายก็อาจจะเป็นรอรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญเป็นดับสองก็ได้ครับ
อืมอืม แต่อันนี้ก็คือเป็นการมองที่บางคนบอกว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิด
ครับ
หรือเปล่าถึงที่สุดแล้วเราก็ต้องเชื่อว่าองค์กรอิสระก็คือ ทำหน้าที่ของแต่ละส่วนแต่ถึงสุดท้ายเนี่ยเวลาตัดสินพิจารณาออกมาเนี่ยจะสะท้อนอะไรบ้างนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ที่ ครับ ครับ
ค่ะเมื่อวานเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ากรณี
ครับก็ การยิงคุณไม้หนึ่งกอกุนที
ค่ะ
คนคนนี้ถือว่าเป็นกวีของเสื้อแดงหนึ่งคนเหมือนกันแล้วก็ขึ้นเวทีเมื่อปี
ค่ะ
2553 และปรากฏว่า หลังจากเสร็จปี 2553 เนี่ยคุณไม้หนึ่งก็หนีออกไปนอกประเทศตอนนั้นบอกว่าหนีออกไปอยู่กัมพูชาเพราะว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ก็หลายคนแกนนำแดงหลายคนหนีออกไป
อืม ค่ะ อืม
จนคุณไม้หนึ่งกลับมาจากนั้นคุณไม้หนึ่งก็ออกมาดำเนินการ เคลื่อนไหวในนามกลุ่มปฏิญญาหน้าศาล
อืม
เพื่อ เรียกร้องให้แก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ร่วมกับ
อืม
อาจารย์สุดารังกุพันธ์
อืมอืมอาจารย์หวานนะคะ
และเมื่อวานนี้คุณไม้หนึ่งก็ถูกยิง
ค่ะ
ที่ร้านครกไม้ไทยลาว
อืม
ย่านลาดปลาเค้า
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการยิงที่อุกอาจเรียกว่ายิงกลางเมืองแล้วก็ยิงเข้าไปหลายนัด
อืม
คุณไม้หนึ่งแทบจะเสียชีวิตคาที่ แล้วก็ทำให้หลายคนสงสัยว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องทางการเมืองหรือเปล่าเพราะตอนนี้มีการตั้งข้อสงสัยว่ามีการใช้ความรุนแรงทางการเมืองเข้ามาจัดการ
อืม
เราเองก็ยังไม่อยากฟันธงว่าอะไรก็คงต้องรอเจ้าหน้าที่ตัดสินอยู่แต่ว่า
อืม
สัญญาณความรุนแรงที่ผ่านมาเกี่ยวกับทางการเมืองเนี่ยมันมีมาเรื่อยๆนะครับคุณ
อืมค่ะค่ะก็คุณไม้หนึ่งเนี่ยคนที่รู้เรื่องนี้ดีก็ต้องเป็นพี่แคนคุณแคนสาริกาช่วง ถ้าใครตาม Twitter พี่แคนเนี่ยพี่แคนทวิตเรื่องนี้ไว้แล้วแต่ช่วงนี้เราเชิญพี่แคนมาคุยถึงเรื่องคุณไม้หนึ่งมาอธิบายเล่าความเป็นมาก่อนที่คุณไม้หนึ่งจะเข้ามาสู่แวดวงการเมืองหรือว่า
ครับ ครับ
ในช่วงที่อยู่ในแวดวงการเมืองในมุมของฝ่ายเสื้อแดงเนี่ยคุณไม้หนึ่งเขามีบทบาทยังไงบ้างพี่แคนสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ไอ้คุณ ตกลงคุณไม้หนึ่งนี่เขา
คือจริงๆคุณไม่หนึ่งอย่างเงี้ยมัน ไม่กี่ของความเป็นคุณไม่หนึ่งเนี่ยมันมากกว่าความเป็นกวีนะครับ
ค่ะ
แล้วคุณไม่หนึ่งไม่ได้เคลื่อนไหวแต่53นะครับ
ค่ะ
คุณไม่หนึ่งเคลื่อนไหวมาแต่ปี50
อืมค่ะ
คุณไม่หนึ่งเป็นกลุ่มคนแรกๆเลยที่ไปเคลื่อนไหวที่สนามหลวง
ค่ะ
ร่วมกับคุณสมฤทธิ์พฤกษาเกษมสุข
โอ้ค่ะ
ร่วมกับกลุ่มคนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการครับ
อืมค่ะปี50ค่ะ
ตั้งแต่50เลยฮะตั้งแต่50เลยก็ตอนนั้นตั้งแต่ยังไม่มีนปกละ
อืม ค่ะ
มีกลุ่มคนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการมีคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขมีคุณสุรชัยแซ่ด่าน มีคุณไม่หนึ่งกองคุณทีครับ
ค่ะ
ก็เคลื่อนไหวกันตอนนี้ก็เป็นกลุ่มเล็กๆนะฮะแล้วก็ เพียงแต่ว่าคุณไม่หนึ่งเองเนี่ยแกก็รับบทบาทในความเป็น กวีอ่านบทกวีเป็นหลักนะครับ
อืมค่ะ
ที่สนามหลวงแล้วก็จนกระทั่ง มาเป็นนปกแกก็เคลื่อนไหวร่วมกับกลุ่มแบบนี้มาตลอด แต่ว่าจะอิงไปทางสายคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขหลักนะครับ
ค่ะ
กลุ่มคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขแล้วจนกระทั่งปี52คุณไม่หนึ่งตั้งกลุ่มไผ่แดงหนองแขม52 กลุ่มไผ่แดงหนองแขม52นี่เป็นกลุ่มแดงอิสระ
อืม
เป็นแดง hardcore นะครับ เน้นหนักในการเป็นการ์ดนะครับ
อืมค่ะ
ในการเคลื่อนไหวตั้งแต่ปี52 ยุทธการเมษาแรกๆอ่ะ ถ้าใครจำได้ เมษาปี52อ่ะครับ
อืมครับที่ไปปิดอนุสาวรีย์ชัยนะครับ
ก็ ใช่ แต่คุณหนึ่งก็ไปร่วมกับแดงนปช ในนามกลุ่ม ไผ่แดงหนองแขม
ค่ะ
52เป็นกลุ่มเน้นเรื่องเป็นกาดโดยเฉพาะเลยกลุ่มนี้นะ
อืม
แล้วก็มีคนเป็นหนึ่งห้าเป็นหัวกลุ่มแล้วจนกระทั่ง ต้นปี53คุณหนึ่งเริ่มมองเห็นว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มหลังจากปี52เนี่ยจะเห็นว่าทาง ก็พูดว่ายุทธการโค่นอำมาตย์ปี52นั้นแพ้
ค่ะ
นะครับ ก็รู้สึกว่า ทางกลุ่มคุณหนึ่งก็มองว่า คุณเสื้อแดงน่าจะพัฒนาการ ไปอีกก้านหนึ่งในการมีพรรคการเมืองเป็นของตัวเอง
อืมค่ะ
คือตอนนั้นคุณหนึ่งมองว่า พรรคพลังประชาชนอ่ะซึ่งยังเป็นยังไม่เป็นเพื่อไทยนะตอนนั้นอ่ะ
ค่ะ
ไม่ค่อยได้เอื้อต่อคนเสื้อแดงอะไรมากนะ อะไรเงี้ย ก็เลยไป ก่อตั้งพรรคแนวร่วมสังคมประชาธิปไตยขึ้นมา
อืมตั้ง
เมื่อต้นปี53
อ๋อตั้งปี53ปี53นี่พรรค เพื่อไทยมาแล้วแหละถูกพรรค
ยัง
พลังประชาชนโดนยุบไปเมื่อปี51
5 5 1 5 ใช่ 5 1 ยึดไปแล้ว
อืมอืมค่ะค่ะค่ะ ก็คือปี53นี่เขาไปตั้งพรรคใช่ไหมคะ
ใช่ก็เริ่ม ไอ้พรรคการเมือง คือว่าพูดง่ายๆว่าคือคุณหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ไปไกลก็มากกว่าพวกกลุ่มแกนนำนปชอ่ะ
อืมค่ะไปไกลนี่ไปไกลยังไงคะ
ข้ามคุณทักษิณไปอ่ะ
อืมค่ะ
ก็เลยไปตั้งพรรค การพรรคของเขาเนี่ยเป็นพรรค เป็นการฟื้นแนวคิดพรรคสังคมนิยมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
อืมค่ะ
เขา เรียกว่าคือคุณไม่หนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่ต่อสู้เพื่อคุณทักษิณกลับบ้าน
ค่ะ
เพื่อ มีรัฐธรรมนูญมีอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ตรงนั้น
ค่ะ
ที่เขาไปไกลนะครับ
อืมอืม
จากนั้นก็เลยมีแนวคิดไอ้ตั้งพรรคไอ้แนวร่วมสังคมประชาธิปไตยขึ้นมาโดยการฟื้นแนวคิดสังคมนิยมขึ้นมาในเมืองไทยอีกครั้ง
ค่ะค่ะ
เขาเป็นรองหัวหน้าพรรคครับ
อืมค่ะ
รองหัวหน้า แต่ว่า มันก็พอดีจังหวะที่ประกาศตั้งพรรควันนี้มันถัดมาสักคนมีนาเมษ53มันก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืมค่ะ
เขาก็เอากลุ่มไอ้ ไผ่แดงหนองแขม
ไผ่แดงหนองแขมค่ะ
ไปเคลื่อนไหวกับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เกิดไอ้เหตุการณ์ที่ว่าเกี่ยวกับไอ้พฤศจิกา53 เขาก็ไปอยู่กัมพูชาครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ไปอยู่กัมพูชานานมากในขณะที่ ช่วงปี54เนี่ยพวกแกนนำเสื้อแดงที่ไปอยู่กัมพูชากลับมาหมดแล้วนะ
ค่ะ
มีคนเดียวที่ยังไม่กลับมาคือไม่หนึ่ง
อืม
ไม่หนึ่งไม่กลับมาไม่หนึ่งกลับมา
ช่วง
เมืองไทยประมาณปี 2555
อืมค่ะ
ประมาณเดือนพฤษภาคมประมาณเดือนเมษายน
อืมช่วงที่เขาอยู่ที่กัมพูชานี่เขาทำอะไรยังไงอะคะ
เข้าศึกษาเรื่องที่มาร์กเลนิน
อืม
อืม
เขาประกาศเขาบอกชัดเลย
ศึกษา ลัทธิมาร์กซ์เอออืมอืม
ศึกษาเรื่องแนวคิดเรื่องสังคมนิยมเรื่องต่างๆเนี่ยกั
อืมอืมอืม
บ พวกผู้แทนของพรรคประชาชนกัมพูชา
ค่ะ
เขาไปเรียนรู้ไปเรียนรู้ใหม่ เขากลับมาตอนเขากลับมาเขาก็มาเล่าให้พวก
อืม
เพื่อนฝูงฟังว่าเขาไปเรียนรู้ใหม่จากกัมพูชามา
ค่ะ
แล้วเขาก็มาช่วย กลุ่มปฏิญาณหน้าศาลนี่มันเริ่มก่อตั้งโดยอาจารย์หวานนะครับ
ค่ะ
อาจารย์สุดาลังกุพันธ์แล้วก็แม่หนึ่งก็เลยมาช่วยนะครับ
อืมอืม
มาช่วยโดยการเอามวลชนจากกลุ่มไผ่แดงเข้ามาร่วมกิจกรรมของอาจารย์หวานทุกอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
ที่หน้าศาลอาญารัชดา
อืม
หลังจากนั้นก็เขาก็เคลื่อนไหว แม่หนึ่งเป็น นักจัดตั้งทางการเมืองที่น่าสนใจนะครับ
อืม
เขาเป็นคน อธิบายคิดทางความคิดทฤษฎีการเมืองที่เก่งนะครับ
ค่ะ
เขาทำแนวร่วมกับกลุ่มนี้ชุมชนได้มากมายนะครับช่วงตั้งแต่เป็นปริญญาหน้าศาลขึ้นมาเนี่ยแล้วจนกระทั่งเขา
ค่ะ
ถ้าจะไม่ จะจำได้นะครับวันต้นปี56เนี่ยตอนเดือนมกราเนี่ย มันมีปฏิบัติการขั้นของกลุ่มคนเสื้อแดงอิสระเช่น ที่มาเคลื่อนไหวเรื่องของให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยช่วยเหลือนักโทษเสื้อแดง
อืมค่ะ
ถ้าจำ
ที่ชุมนุมกัน
ใช่
ที่ลานพระรูป
คน ใช่คนจำนวน นั้นคือจุดแกนหลักคือคุณแม่หนึ่งนะครับแล้วก็ร่วมด้วยกับวิทยุชุมชน ทั้งแห่งกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
นั่นแหละเป็นครั้งนั้นที่ทำให้ทุก ทางนปช เริ่มจับตามองกลุ่มคุณแม่หนึ่งนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ทางคุณทักษิณก็เริ่มทางเพื่อนเริ่มมองทาง ฟังเสียงพวกนี้มากขึ้น
เริ่มมีการเจรจาด้วย
เริ่มมาดังนั้นตอนหลังมาคุณแม่หนึ่งก็ได้เข้าไปจัดรายการ
อืม
ทีวีทางเอเชียอัปเดตนะครับไป
อืม
จัดรายการที่รายการทางเกมสื่อ
ค่ะ
ทางเอเชียอัปเดตกับทางอาจารย์หวานนะครับ
อืม
แล้วก็เคลื่อนไหวเรื่องคือคุณแม่หนึ่งจะเรียกเรื่องการเรียกร้องให้ปลดปล่อยนักโทษการเมืองเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ตอนหลังก็เคลื่อนไหวนำกลุ่มปริญญาหน้าศาล
อืมค่ะ
แล้วก็แต่คุณแม่หนึ่งเนี่ยจะตอนหลังมาเนี่ยคุณแม่หนึ่งจะไม่ขึ้นเวทีนปชนะครับตั้งแต่หลังจากปี53มาเนี่ยไม่เคยขึ้นเลยนะครับแล้วตอนหลังมาเมื่อปลายปีที่แล้วนี่ก็มีปัญหากับนปช
ค่ะ
คือประเด็นว่าพรบเหมาเข่งเนี่ย คุณทางคุณนปชนี่ไม่เห็นด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเราจะทางคุณตู่คุณจตุพรเนี่ยไม่เห็นด้วย
ค่ะ
แต่คุณแม่หนึ่งกลับ
เห็นด้วย
สร้างความเห็นด้วย
อืม
คนแปลกใจมาก
ตอนนั้นจำได้มีกลุ่มอาจารย์สุดาเนี่ยแหละที่แสดงท่าทีว่าเห็นด้วย
ใช่ เหตุผลคุณแม่หนึ่งที่เห็นด้วยว่าคุณแม่หนึ่งมองว่า โอเค เรามีความจำเป็นต้องเอามวลชนออกมา
อืม
ไอ้เรื่องคุณทักษิณก็อีกเรื่องนึงแต่ว่า
เป้าหมายหลักของเขา
ก็ ใช่แต่คุณไม่หนึ่งก็จะถูกวิจารณ์จากคนแสดงบางกลุ่มว่า คุณไม่หนึ่งเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยไป
อืม
เข้าข้างเหมือนว่า แทนที่จะมีจุดยืนเรื่อง ไม่เอาอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าคุณไม่หนึ่งก็อธิบาย
ค่ะ
แล้วคุณไม่หนึ่งตอนหลังมาก็ขึ้นไปกับเวทีของคุณเล็กบันดอนขึ้นไป
ในเครือข่ายวิทยุชุมชน
ใช่ครับ
อืมอืม
โพสต์สุดท้ายของคุณแม่หนึ่งเมื่อวานเนี่ยฮะบนเฟซบุ๊กคุณแม่หนึ่งเนี่ย เขาส่งข่าวไปถึงกป.นะครับให้กลุ่มกป.เนี่ยกลับไปอยู่ในที่ตั้งที่ปากน้ำนะครับ
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าจะดูข่าวเนี่ยกป.จะมีปัญหามาเคลื่อนไหวในที่หน้าศาลรัฐธรรมนูญแล้วมีปัญหากับทางหลวงปู่นะครับ
หลวงปู่
แต่ทาง
อืมค่ะ
ใช่ ที่เมื่อวันก่อนเนี่ย
ค่ะ
แล้วคราวนี้เขาเลย ส่งสารไปถึงผ่านเฟซบุ๊กเขา ว่า
อืม
ขอให้กป.กลับไปอยู่ที่ปากน้ำนะครับ
อืมอืม
ไปอยู่ไปเตรียมความพร้อมที่ปากน้ำดีกว่าอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
แล้วก็ โพสต์สุดท้ายอันหนึ่งก็คือเป็นภาพคุณเซนครับ เป็นภาพคุณเซนหว่านข้าวในนานะครับ
อืม
เป็นสองโพสต์สุดท้ายก่อนก็เสียชีวิตครับเมื่อวานนี้
อืมค่ะ
ในเฟซบุ๊กของคุณไม่หนึ่ง
อืมอืมก็เป็นบทบาทแล้วก็ความเป็นมาของคุณไม้หนึ่งแล้วก็
ใช่ครับใช่ครับ
ตั้งแต่เข้ามาสู่แวดวงการเมือง แล้วก็มาอยู่ในมุมของคนเสื้อแดงใช่ไหมคะเพียงแต่ว่า
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่
เป็นแดงอีกปีกหนึ่ง แดงที่ไม่ใช่แดงนปช
ใช่ครับใช่ เขาเรียกแดงเวทีเล็กครับ
แดงเวทีเล็ก
เป็นแดงเวทีเล็ก
อ๋อครับ
อ๋อแดงเวทีเล็กก็คือเวทีวิทยุชุมชนเครือข่ายวิทยุชุมชน
คือคุณไม่หนึ่งเนี่ยถ้าดูจากเส้นทางของแกเนี่ยตั้งแต่ปี50นะตั้งแต่สนามหลวงมาเนี่ย แกเป็นแดงอยู่ในกลุ่มแดงเวทีเล็กมาตลอดนะครับ
อืม
เมื่อการชุมนุมใหญ่ปี53เนี่ย แกก็ตั้งเวทีเล็กของแกอยู่ที่สวนลุม
อืม
ขณะที่เวทีใหญ่คือราชประสงค์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
อะไรเงี้ย แกก็จะมีเวทีลงแดงในกลุ่มไผ่แดงหนองแขมเนี่ยเป็นเวทีเล็กจนกระทั่งกลับมากัมพูชาแกก็เป็นแดงเวทีเล็กเหมือนเดิม
อืม อืมอืมค่ะค่ะทีนี้หลังจาก
นะครับ
เมื่อวานนี้คุณไม้หนึ่งก็โดน
โดนยิง
โดนยิงเสียชีวิตไปเนี่ย
ครับ
มีทฤษฎีอะไรยังไงบ้างคะเรื่องเหตุผลมูลเหตุที่ทำให้คุณไม้หนึ่งถูกสังหาร
คุณไม่หนึ่งไม่ใช่กวี เสื้อแดง
ค่ะ
แต่คุณไม่หนึ่งเป็นนักจัดตั้งทางความคิดที่อยู่ระดับแถวหน้าของคนเสื้อแดง
อืม
คุณไม่หนึ่ง มีความคิดก็อ่านไปไกลกว่าจตุพรณัฐวุฒิ
อืม
ครับมีความคิดที่เป็นระบบ
ค่ะ
ความคิดในเชิงทฤษฎี มีอุดมการณ์ชัดเจนกว่าคุณจตุพรคุณณัฐวุฒิ นะครับ
อืม
แค่นี้แหละนะครับ
อืมอืม
นี่คือที่หนึ่งนะครับ
ค่ะแต่สุดท้ายก็ต้องรอดูอีกทีจากการตรวจสอบจากการพิสูจน์ของทางตำรวจว่า
ครับ ครับ
คุณไม้หนึ่งถูกสังหารเพราะอะไรค่ะขอบคุณคุณแคนมากค่ะ
แต่นี่แน่คือ ที่แม่เขาไม่ใช่กวีนะครับ
อืมค่ะ
กวีไม่ทำให้เขาตายแน่นอน
อืมอืมค่ะค่ะขอบคุณคุณแคนค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็ ละเอียด
ครับ
แล้วก็ลึกเลยล่ะว่าเออ
พอเห็นภาพคร่าวๆว่าอะไรเกิดขึ้นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
คุณไม้หนึ่งมีความสำคัญยังไง
อืม
คุณแคนบอกเร็วนะคุณไม้หนึ่งไม่ใช่กวีอย่างเดียว
ความเป็นกวีของคุณไม้หนึ่งไม่ได้ทำให้คุณไม้หนึ่งเสียชีวิตอันนี้คือในมุมมองของคุณแคนแต่สุดท้ายก็ต้องรอดูอีกทีว่าหลังจากการตรวจสอบจากการพิสูจน์จากการสืบของตำรวจแล้วเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ครับ
จะสรุปออกมายังไง
แต่หลายคนก็ต้องจับตาดูความรุนแรงที่เกิดขึ้นเพราะตอนนี้เนี่ยทั้งสองฝั่งเองก็เหมือนกับว่า เริ่มมีการจัดตั้งกองกำลังของตัวเองขึ้นอย่างกรณีของ คุณสุพรอัฏฐาวงศ์ก็มีการตั้งอปพชของเขาขึ้น
อืม ค่ะ
หรือแม้กระทั่งในส่วนของนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาก็มีการตั้งองค์กรกำจัดขยะแผ่นดินแล้วก็บอกว่าอยากมีการติดเป็นกองกำลังติดอาวุธตรงนี้ต้องดูว่าความรุนแรงที่ทั้งสองฝ่ายเหมือนกับตั้งป้อมเริ่มจะเกิดขึ้นน่ะจะสามารถควบคุมได้แค่ไหนครับ
อืม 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 อืมตอนนี้เหมือนกับว่าแต่ละกลุ่มก็ถืออาวุธ
ครับ
คือถึงแม้ไม่ได้ถืออย่าง เปิดเผย
ใช่
แต่ก็เป็นที่รู้กันก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังวันนี้เห็นในรายงานของคมชัดลึกหน้าสองก็ทางตำรวจ
ครับ ครับ
ก็เตรียมรับมือเรื่องนี้เหมือนกันไว้มีเวลามีโอกาสเรามาคุยเรื่องนี้อย่างละเอียดทีนี้อีกประเด็นหนึ่งก่อนจะหมดเวลา
ครับ
ที่ต้องจับตาวันนี้ความเคลื่อนไหวของคุณอภิสิทธิ์
ใช่
เมื่อวานนี้มาประกาศตัวค่อนข้างชัดเจนว่า
ครับ
จะเดินสาย
ประสานเจรจา
ประสาน
แล้ววันนี้คุณอภิสิทธิ์บอกเลยว่าจะมีการแถลงข่าว ถึงท่าทีความชัดเจนเรียกว่าหาทางออกประเทศไทย
ค่ะ
ต้องดูว่าคุณอภิสิทธิ์จะใช้วิธีไหนครับ
ค่ะและทั้งหมดก็คือ ช่วงเวลาของจับชีพจรโลกเช้านี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มิติข่าว 90.5 สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
น้ำมันเครื่องเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย